ไปที่สุรินทร์ไปกินนี่ไหมขนมจีนน้ำยาปูนาคุณยายเขาทำขายแล้วบอกเลยว่ายอดจองนี่โอ้โหทำแทบไม่ทันดิฉันอยากกินมากเลยคุณมันไม่ได้หากินง่ายๆนะไปดูกันหน่อยที่บ้านเลขที่หกสิบห้าหมู่บ้านสังแกหมู่ที่หกนะคะอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เฮ้ย ลองดู เออ ครับ
ไปพบกับคุณยายพิจิตรศรีแก้วอายุหกสิบหกปีทำกับข้าวส่งขายในหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็เอาปูนามาทำเป็นน้ำยาขนมจีนค่ะคุณปรากฏว่าอุ้ยขายดิบขายดีเกินคาด
โอ้โห
มีลูกค้าสั่งจองล่วงหน้าขายแทบไม่ทันนะคุณ
เออ
คุณยายพิจิตรบอกว่ามีลูกทั้งหมดสามคนลูกเนี่ยทำงานรับจ้างกันหมดเลยแต่ละเดือนเนี่ยลูกก็จะส่งเงินมาให้เนาะส่งมาให้เป็นประจำแหละแต่ว่า
ครับ อืม
ยายก็ไม่ชอบอยู่เฉยๆอ่ะอยู่เฉยๆมันเบื่อ
ใช่ไง เออ
ก็เลยทำกับข้าวขายในหมู่บ้านนี่แหละเล็กๆน้อยๆแล้วยายก็เลยอ้าวเห็นว่าช่วงนี้มันมีปูนาก็เอาปูนาเนี่ยมาทำเป็นน้ำยาขนมจีนขาย
เออ อืม
ถุงละเท่าไหร่คุณ
เท่าไรคะ
ยี่สิบบาท
โอ๊ยขายถูก
อย่างงี้เขาเรียกว่าขายเอาสังคมใช่ไหม
ใช่ยายขายเอาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ยายว่าอย่างนี้ถุงละยี่สิบบาทจานละยี่สิบบาทค่ะแล้วไป
แต่เออนั่นสิ
อุ๊ย
ขายตามบ้านในหมู่บ้านเนี่ยแหละซึ่งชาวบ้านเขาก็มาอุดหนุนกันแทบไม่พอขายอ่ะคุณ
อืม เออ
หลานสาวชื่อว่าคุณนิชการสีแก้วนะหลานบอกว่าคุณยายขายกับข้าวแล้วก็ขายขนมจีนน้ำยาปูนาเนี่ยจริงๆอ่ะก็ได้กำไรไม่กี่บาทหรอกแต่ว่ามันเป็นความสุขของคุณยาย
จริง
ไม่เคยจะบ่นว่าเอ้ยขาดทุนหรือว่าได้กำไรหรืออะไรเลยคุณยายไม่เคยบ่นเลยแล้วกับข้าวเนี่ยก็มีเยอะมากมีทั้งแบบผักแกงต้มแล้วยายก็จะใส่ตะกร้าเดินไปขายตามหมู่บ้านเงี้ย
อืม นี่
อืม
อืม
คือจะบอกเลยว่าพวกผักต่างๆก็เป็นพืชผักที่ชาวบ้านเขาปลูกเอง
อ๋
ค่ะ
คือก็ไม่ได้ลงทุนเยอะเพราะว่ามันไม่ไม่ได้ไปแบบซื้อวัตถุดิบมาแพงๆอ่ะคุณ
อ มิน่าถึงขายได้ถุงละยี่สิบยี่สิบห้า
ใช่แล้วก็ราคาขายก็ไม่แพงวัตถุดิบที่ทำอ่ะก็เป็นพืชผักตามแบบว่าเนี่ยพืชผักสวนครัว
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับชุมชน
กะทิแกยังขูดเองเลยเอาดูอ่ะ
โอ้โห เห็นไหมขูดเองสิใช้เว้ลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างที่บอกเลยว่าขายเอาสังคม
โอ
เนาะ
ดูดิดูน่ากินเนาะคุณ
เก่ง
ค่ะ
ดูดิ
ดู ๆ ๆ ๆ
ขนมจีนน้ำยาปูนาแค่ขูดกะทิอ่ะก็
Okay.
อืม
เกินยี่สิบบาทแล้วอ่ะ
<laughs> จริง
ยายขายถุงละยี่สิบ
โอ้ คุณยายขา
อ่ะ
คือยายก็คงเบื่ออยู่บ้านเฉยๆนะ
อา
เออขายถุง
เออ
นะคะ
ละยี่สิบยี่สิบเออก็พอเป็นแบบว่าค่าขนมให้หลานอะไรอย่างเงี้ย
หายเหงาหายเหงาอืม
โอ
อืม
แล้วคนแถวนั้นเขาก็ซื้อ้ง่ายขายคล่อง
หายเหงา แล้ว
อะ
กันด้วย
ก็เหมือนว่าได้ออกไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านไงก็ทำให้
Okay.
เออ ๆ ๆ
ยายมีแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์
อ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมีความสุขอืมจ้ะ
สุรินทร์นะ
ใช่
มีโอกาสถ้าเห็นคุณยายลองอุดหนุนแกหน่อยนะ
ค่ะ
จ้ะ
อา